สี่สามสอง
ครับครับตอนโออิชิติดต่อมาเป็นพรีเซนเตอร์รู้สึกรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ตอนแรกรู้สึกตกใจก่อนครับ ตอนแรกตกใจมาก เพราะว่าด้วยความที่แบบโออิชิเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในประเทศไทยด้วย แล้วแบบเราก็ได้ยินชื่อเสียงของทางโออิชิมานานครับผมก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าวันหนึ่งเนี่ยทางโออิชิเนี่ยเขาจะติดต่อเข้ามาให้เราไปเป็นทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ตรงนี้ครับผมก็ขอบคุณทางโออิชิมากๆเลยนะครับ
อ่ะ อ่างานวันนี้เป็นไงบ้างเปิดตัวแคมเปญอะไรเอ่ย
ใช่ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นการเปิดตัวแคมเปญนะครับผม Goodness of Tea นะครับผมสิ่งดีๆที่ไม่เคยเปลี่ยนนั่นเองก็เหมือนกับว่าเป็นจะจะเป็นการสื่อถึงคุณประโยชน์ของตัวชาเขียวโออิชิของเรานะครับนั่นก็คือคาเทชินนั่นเองครับผมโดยคาเทชินเนี้ยจะทำให้ร่างกายของคนเนี่ยรู้สึกสดชื่นแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายด้วยครับผมแล้วก็เอ่ออยู่ภายใต้แนวคิดสิ่งดีๆที่ไม่เคยเปลี่ยนนั่นเองครับผมก็เหมือนกับเป็นการตอกย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าเอ่อทางโออิชิของเราเนี่ยใช้ใบชาที่มีคุณภาพจริงๆในการเลือกมาทำโออิชิของเราครับ
นี่ได้ข่าวว่ามีทริปที่จะได้ร่วมไปประเทศญี่ปุ่นกับกัฟด้วยว่าเป็นทริปอะไร
อ่าใช่ครับผม ใช่ครับผมก็เป็นทริปโออิชิ Exclusive Trip in Japan นะครับผมก็จะเราทางโออิชิกับผมเนี่ยก็จะพาพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่เป็นผู้โชคดีเนี่ยไปถึงประเทศที่เป็นต้นตำรับของชาเขียวเลยครับผมนั่นก็คือทางประเทศญี่ปุ่นนั่นเองโดยเราเนี่ยจะเริ่มกันที่เกียวโตและไปจบกันที่โตเกียวครับผมโดยจะเป็นทริปประมาณสี่วันสามคืนครับผมนั่นแหละครับ
แล้วแฟนๆต้อง
อุ้ยจะไปทำยังไงอะลูกที่จะไป
โอ้ถ้า ถ้าอยากจะเข้าร่วมกันใช่ไหมครับตอนนี้ต้องฟิตฟิตร่างกายกันไว้หน่อยแล้วกันครับผมเพราะอาจจะต้อง ดื่มดื่มโออิชิกันเยอะหน่อยเพราะเดี๋ยวเราจะมีการส่งรหัสใต้ฝานะครับผมส่งไปที่แอปพลิเคชันของโออิชินะครับผมแล้วก็รอลุ้นเป็นผู้โชคดีนั่นเองครับผมมีทั้งหมดยี่สิบรางวัลนะครับผมรางวัลละสองที่นั่งนั่นเองครับ
เยี่ยม
ครับแล้วนอกจากตัวช่วยที่ทำให้สุขภาพดีแบบ OishiGreenTea แล้วครับครับมีเทคนิคในการดูแลตัวเองไงบ้างครับ
ครับ ถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นเน้นเรื่องของการออกกำลังกายซะส่วนใหญ่ครับผมแต่ว่าการออกกำลังกายอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอครับผมเราต้องควบคู่กับการกินที่มีประโยชน์ด้วยครับผมนอกจากอาหารที่มีประโยชน์แล้วเครื่องดื่มก็ต้องมีประโยชน์เหมือนกันนั่นก็คือ OishiGreenTea นั่นเองที่มีคาเทชินนั่นเองครับผม
อ่าสุดท้ายฝากฝากถึงแฟนๆหน่อยให้มาร่วมกิจกรรมนี้แล้วไปร่วมทริปกัน
ได้ครับผมก็สำหรับพี่ๆแฟนคลับคนไหนนะครับผมที่อยากจะมาเป็นผู้โชคดีนะครับได้ร่วมลุ้นไปญี่ปุ่นกับผมนะครับผมเป็น Exclusive Trip นะครับผมจะอยู่ด้วยตลอดทั้งทริปเลยยังไงก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผมและเดี๋ยวเราเจอกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อ่ะ พูดถึง fan meet กับ
ครับ
ที่ไทยที่จะถึงจริงๆความพร้อมขนาดไหนแล้วตอนนี้มองกลางก็ได้ลูก
ได้ครับ โอ้ถามถึงแฟนมีตใช่ไหมครับพร้อมขนาดไหนล่ะครับ พร้อมขนาดไหนตอนนี้ก็ เราอยู่ในขั้นตอนเตรียมทุกอย่างอยู่ครับผม
อืม
ตอนนี้เราเรากำลังจะเริ่มเริ่มซ้อมแล้วกำลังจะเริ่มลงปฏิบัติจริงๆแล้วตอนนี้เรา
อ๋อ
เราวางวางทุกอย่างไว้เกือบเกือบครบเกือบร้อยแล้วแหละมั้งครับเหลือแค่ลงลงปฏิบัติจริงๆแล้วก็ฝึกซ้อมนั่นเองครับ
อืม เราไปแบบต่างประเทศมาแล้วพอมาถึงแบบที่บ้านเราเองมันต้องพิเศษกว่ายังไงไหมคะ
ก็อาจจะพิเศษกว่าด้วยแหละครับผมเพราะว่าการที่แบบเราไปหาพี่ๆแฟนคลับต่างประเทศเนี่ยมันจะเป็นแนวออกออกแนวแฟนมีตมากกว่าแฟนมีตก็จะมีแบบขนาดย่อมลงมาหน่อยแต่ว่าพออุ้ยขอโทษครับแต่ว่าพอพอที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นแนวคอนเสิร์ต
เอาตกโต๊ะ
อ่า
เลยมันก็จะมีความแบบยิ่งใหญ่ความจัดเต็มมากกว่าแน่นอนครับ
ขนลุกไหมล่ะเจอเจอทุกคนที่นู่นอ่ะ
อย่างมาก โหขนลุกมากครับผม พี่แฟนคลับ inter fan ทุกคนน่ารักครับ
อืม
อย่างคอนเสิร์ตเองบัตรขายหมดเลยค่ะวันเดียว
โอ้ใช่ครับผม
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางโออิชิมากๆเลยนะครับผมที่ที่ช่วยกันผลักดันและกันทำให้มันเกิดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้พี่ๆแฟนคลับเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้ามาจอยกับคอนเสิร์ตตรงนี้ของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณทางโออิชิแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนมากที่ให้การสนับสนุนผมนะครับ
อืม หลายคนก็เลยบอกว่าเพิ่มรอบดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อย่างกลัฟได้ดู แบบไหมคะ
อ่าใช่ใช่ก็มีก็มีที่เห็นแบบว่าบอกให้เพิ่มรอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอาจริงๆเราก็อยากเพิ่มนะครับแต่ด้วยสถานที่อะไรหลายๆอย่างด้วยนะช่วงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ทุกคนน่าจะอัดอั้นการจัดคอนเสิร์ตกันมาหลังจากโควิดครับผมก็เลยจะมากระจุกอยู่ช่วงนั้นซะส่วนใหญ่ทำให้ฮอลอะไรต่างๆมันไม่ว่างด้วย
เออ ค่ะ ค่ะ อ่า แล้วทำไมต้องเป็นก่อนวันเกิดมีคนถามอย่างนี้ด้วย
อืมไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
คิวได้
<laughs> มีอะไรพิเศษหรือ
คิวได้
<laughs> คิวได้ด้วยแล้วก็มีมีแบบไปดูแอบดูนิดนึงทางทางผู้จัดการ
เปล่า อ่า ค่ะทด ทดสอบปอดด้วยวันนี้สามเพลงมันแบบยังไงบ้างคะ
สามเพลงวันนี้ใช่ไหมครับ
เออทดสอบปอดแล้ว
ก็โอเคนะครับก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะคอนเสิร์ตรอบที่แล้วก็ไหวอยู่เราคิดว่ารอบนี้ก็น่าจะไหวอยู่แล้วครับ
เออ อ่า ครั้งนี้กี่เพลงคะ
อ่าไม่แน่ใจเลยครับไม่แน่ใจครับผม
อ่ะ
สรุปสรุปไม่เพิ่มรอบใช่ไหมแต่ถ้ากระแสตอบรับดีขนาดนี้
เออ เออเออเออ
มีโอกาสไหม
ก็อาจอาจจะมีโอกาสมีโอกาสครับผมแต่ว่ามันก็ต้องดูในหลายๆหลายๆเรื่องด้วยก็อยากให้เราติดตามกันก่อนแล้วกันครับ
เออ
ค่ะซ้อมเป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้
ช่วงนี้ก็โอเคครับผมซ้อมเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็อาจจะมีซ้อมร้องนิดหน่อยแต่ว่าต่อไปก็อาจจะไปเริ่มแบบเข้าเข้าเจอครูแบบจริงๆจังๆแล้วครับ
ค่ะ มีท้อบ้างไหมคะซ้อมบ่อยขนาดไหนคะช่วงนี้
ถ้าถามว่าท้อไหมช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ซ้อมบ่อยเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าด้วยเรื่องละครของเราด้วยแล้วก็เรื่องเอ่อพวกอีเวนต์อะไรต่างๆด้วยครับผมก็อาจจะแบบมีซ้อมเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยถามว่าท้อไหมก็ไม่ท้อครับผมเราก็ไปเรื่อยๆเราทำทำให้ดีที่สุดครับ
อ่า ค่ะ
คอนเสิร์ตใหญ่รอบนี้ต้องซ้อมอะไรหนักเป็นพิเศษไหม
ค่ะ
อืมรอบนี้รอบนี้รอบนี้ไม่รู้ไม่บอกดีกว่าไม่
อ่
อ่ะ
บอกดีกว่าไม่บอกดีกว่าครับผม
าแสดงว่ามี guest เซอร์ไพรส์ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับมีแน่นอนครับผมอยากให้เราติดตามกันว่าจะเป็นใครบ้าง
อ่า ค่ะ
อะไรนะไม่บอกครับ
คนใกล้ชิดหรือ
<laughs>
ต้องไปดู
ยังไงเลือกยังไงคะ เลือกจากอะไร
ก็ คนในวงการครับ
ค่ะ
ในวงการ
คนที่แบบว่าเคยแบบ featuring กับเราหรือเปล่า
เอ่อยังยังครับ
อ่าอ่า
ยังด้วย
พี่เจนนี่ด้วยปะ
ค่ะ
นางเอกคนแรกของกัฟจะมาหรือ
อุ้ย
ด้วยหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันครับต้องรอติดตามครับผม
เปล่านะ เออ
เออ เราคือคอนเสิร์ต
อะไรนะครับ
เปล่าเปล่า
อ๋อ
อ่าอ่าพี่แล้วก็พี่ขออัปเดตเรื่องบ้านก่อนหน้าที่กับสัมภาษณ์ว่าเออแบบเหมือนเริ่มซื้อ
อ่าได้ครับ
เตรียมสร้างนู่นนี่นั่น
ที่ข้างๆอย่างเงี้ยนี่คือได้เริ่มสร้าง
ใช่ครับตอนนี้เราออกแบบเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับผมได้บ้านได้แบบบ้านที่ต้องการได้ทุกอย่างแล้วครับตอนนี้รอเหลือถมดินนี่แหละครับ
เออ เออ
อืม
มันนานตรงนี้แหละครับผมเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็จะฝนตก
อืม
ตลอดด้วยดินที่แบบถมไปมันก็ไหลออกไหลออกก็ต้องถมถมถมเรื่อยๆนะครับ
เออ อันนี้คือเราเอาที่เราอยากได้เลยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักยังไงคะแบบบ้านที่มัน
มันตอบ เป็นคนเออ
บอกหมายถึงแบบบ้านใช่ไหมครับแบบบ้านจะเน้นยึดที่ความคิดเราเป็นหลักครับผมแล้วเราก็
ใช่ อู้
ไปเหมือนกับอธิบายความคิดให้เขาเรียกสถาปนิกใช่ไหมครับสถาปนิกฟังแล้วสถาปนิกเขาก็ออกแบบมาให้
ต้องตอบสนองความต้องการของกลัฟมากแค่ไหนบ้านหลังนี้
ก
ส็นามบอลมาแล้ว
ผม request สนามบอลไปเขา
โอ
โอ
เขาก็
้
้
แต่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่สนามบอลสิบเอ็ดคนนะครับ
กลับมาในบ้าน
อ่า
อ่าอ่าอ่า
จะเป็นสนามแบบฟุตซอลเล็กๆห้าคนอะไรอย่างงี้เตะสนุกสนุก
ค่ะ งบแบบเกินหรือเปล่าตอนนี้
ก็ไม่น่าเกินยี่สิบ
อ่าเป็นถือว่าน้ำพักน้ำแรงเราเลย
มั้งครับ ใช่ใช่ใช่ครับผมน้ำพักน้ำแรง
ค่ะ
คิดว่ามันจะบานไหมลูก
เราเลยครับ น่าจะบานอยู่แล้วแหละครับผมเพราะว่าผมเห็นแบบพี่ๆส่วนใหญ่ที่แบบรู้จักที่แบบมีประสบการณ์ที่แบบเราทำถามมาก็ส่วนใหญ่ก็จะบาน
เตรียมบานไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือกี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ
มากคุณแม่
เอ่อร้อยร้อยร้อยเลยแล้วกันครับ
เอาปากเรือ
โอ
ผมผมคิด้
โอ
้
สี่สิบล้านไป
คิดว่าน่า
แสดงว่าเตรียมเตรียม
เลย
น่าจะมี
งบประมาณไว้แล้ว
น่าจะมีครับผม เพราะว่าเรา ไม่รู้ว่าเราอยากจะได้อะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าไงครับต้องรอรอดูบ้านอะไรเสร็จให้เรียบร้อยก่อน
ค่ะ อันนี้คือเก็บหอมรอมริบกี่ปีคะบ้านหลังนี้ถึงจะได้ขึ้นมา
เอ่อก็ตั้งแต่เริ่มทำงานครับสามปีสี่ปีได้
อ่า อ่าอ่าอ่า
ครับผม
ภูมิใจยังไงไหมคะแบบว่าจาก
เออภูมิใจไหม
ภูมิใจภูมิใจมากเลยครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าความฝันเราจริงๆความฝันเราตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อะไรแค่แบบอยากจะ
ที่เก็บของมาแบบเนี้ย
เออซื้อบ้านเลี้ยงครอบครัวได้แค่นั้นก็ถือว่าแบบเป็นสิ่งที่ success มากสำหรับเราแล้วครับแต่วันนี้เราทำสำเร็จแล้วก็รู้สึกว่ามันก็มาไวมาไวมากเหมือนกัน
ค่ะ
ก็
ทำไมถึงมีแบบสนามเอ่อฟุตบอลในบ้านคะกอล์ฟ
<laughs> เพราะว่าถ้าสนามบอลที่อื่นเราไม่เราไม่มีสนามบอลตัวเองเงี้ยเราเวลาแบบเลิกงานมาเงี้ยครับผมเลิกกองสี่ทุ่ม
เออ
อ่า
เราก็แบบขี้เกียจอาบน้ำออกไปเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แล้วจะไปเตะคนเดียวเนี่ยเหรอลูก
ก็ไปกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
แต่ว่าอยู่บ้านอยู่บ้านเราก็สามารถแบบโทรชวนโทรชวนเพื่อนได้เลยหรือว่า
ไปสนาม อ่า
เอ้ยเตะบอลไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเตะก็มามาเจอที่บ้านเลยอะไร
เออ ชวนพี่ด้วยนะ
indoor หรือ outdoor คะสนามฟุตบอลนี้เป็นนอกบ้าน
อะไรครับ เป็น outdoor ครับ outdoor ครับ
อ่า อ่าแล้ว
เราเราเราวางแผนไว้กี่ปีว่าบ้านหลังนี้จะเสร็จ
เออ
จะเข้าอยู่เมื่อไหร่ยังไง
เข้าแบบอยู่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
สี่ปีไม่น่าเกินสี่สี่ถึงห้าปีคิดว่า
บ้านหลังนี้เนื้อที่เท่าไหร่อ่ะ
ครับนับจากนี้เหรอคะ
นับจากนี้ก็ได้ครับ
บ้านหลัง
อ่า
บ้านหลังนี้เนื้อที่เท่าไหร่ลูกมีสนามบอลด้วย
เอ่อไม่ถึงไร่ไม่ถึงไร่ครับ
บ้าบอ
อืมอืม
ที่เราซื้อที่ดินเพิ่มมาจากไอ้นี่ด้วยปะ
นอกจาก
อะไรครับ
ซื้อที่ดินเพิ่มมาจากบ้าน
ใช่ครับเราแบ่งขายมาครับผมจากจากเอ่อคนรู้จักแถวนั้นด้วย
อ่า
ค่ะ
ครับ
นอกจากสนามฟุตบอลแล้วอะไรพิเศษในบ้านคะมีสตูดิโอหรือเปล่าเพราะเราเองก็ทำเพลงอะไรอย่างงี้
พิเศษในบ้านแล้วครับ อาจจะเป็นอาจจะเป็นห้องอาซาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่
โอ้
ห้องห้องน้อง
า
โอ
แมว
อ๋อเห
เออนี่ไงกำลังจะถามว่า
้
รอ
ใช่ครับผม
ห้องแมวต้องมี
เป็นเน้นบ้านน้องแมวเนี่ยเท่าไหร่แล้วครับแบบว่าเรียน
อะไรนะครับ
บ้านน้องแมวเนี่ยต้องทุ่มเท่าไหร่
แบบเออ built-in เท่าไหร่ขึ้นมาเป็นบ้านแมวเลย
โอ้โห บ้านน้องแมวสรุปแพงกว่าบ้านผมอีกนะ
เออ
อันนี้จริงปะ
บ้าบอ
ก็ก็ก็กะกะทำห้องเอาไว้ให้น้องเขานั่นแหละครับผมเพราะว่าเราก็อยากจะมี space มีอะไรให้น้องเขาวิ่งมากกว่าตอนที่อยู่
ค่ะ
อ่า
คอนโดตอนนี้ครับ
อ่าอ่าส่วนหนึ่งคือทั้งหมดนี้ก็มาจากพลังแฟนคลับ support เราด้วย
ใช่ครับผมก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนเนี่ยนะครับที่แบบคอยสนับสนุนคอย support กันนะให้แบบเรามีงานมีทำอะไรมาอย่างนี้มาเรื่อยๆก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
อืม อืม
โอเค
เห็นไหมคะ